สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันต่อนะครับ ตอนนี้เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นชื่อของนักเรียนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเมนูในการใช้งาน ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นแถบนำทางนะครับ ถึงเวลาจริงๆเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ได้เห็นเป็นหัวข้อ สาม สี่ ห้า อะไรอย่างนี้ เพราะว่าครูก็จะเปลี่ยนนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนประกาศส่วนแนะนำการเรียน แล้วก็จะเป็นส่วนของเนื้อหาของสัปดาห์ที่หนึ่ง สมมุติว่าวันนี้เราจะเข้าเรียนที่ของสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของตัวที่เป็นเพจบทเรียนนะครับ ก็จะเป็นรูปหน้านะครับ เป็นกระดาษรูปหน้าแบบนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่นักเรียนสามารถสังเกตได้นะครับ ซึ่งจะมีชื่อต่างๆตามที่คุณครูแต่ละวิชาได้กำหนดขึ้นมา สมมุติว่าวันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยครูแชมป์เปลี่ยนชื่อเป็นอ่าเป็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ นักเรียนก็ต้องดูนะว่าเอ้ยเราเข้าเรียนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือยังอ่าพอพบสัญลักษณ์นี้ปุ๊บคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปดูนะครับ อันนี้ครูทดสอบทดสอบการใส่เนื้อหานะครับ ครูก็เลยนำวิดีโอนำวิดีโอจาก <laughs> รายการวิทยุมาใส่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ <coughs> ในส่วนนี้อาจจะพบได้ทั้งที่เป็นวิดีโอ หรือเป็นเนื้อหา หรือเป็นตัวลิงก์นำไปสู่เนื้อหาต่างๆนะครับ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านก็จะออกแบบมาเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าในเนื้อหานั้นๆเนี่ยควรจะเป็นวิดีโอหรืออะไรก็ตามนะครับ นักเรียนก็สามารถกดเปิดได้นะครับ กดเปิดวิดีโอให้รันได้ หรือจะให้แสดงใน YouTube ก็ได้นะครับ มันจะได้เต็มจออ่ะทีนี้พอสมมุติว่าเราดูวิดีโอเสร็จใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าหลังจากดูเสร็จแล้วให้ทำแบบทดสอบนะครับ มันจะมีปุ่มนำทางนะครับ อยู่สองจุด จุดแรกคือตรงนี้นะครับ จุดแรกคือตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เนื้อหาสัปดาห์ที่หนึ่ง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวหนังสือของเขาเนี่ยจะเข้มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเข้มขึ้น นั่นแสดงสถานะว่าเรากำลังอยู่ที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เราจะทำ <coughs> เราจะทำแบบทดสอบถัดไปก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ หรือนักเรียนจะเข้าไปที่เมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเมนูเดินหน้าแล้วถอยหลังกลับ สมมุติว่าครูแชมป์คลิกตรงนี้นะครับครูแชมป์คลิกตรงนี้นะปึ๊บ มันจะถอยหลังกลับไปที่กระดานขาวนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเนื้อหาอื่นๆ เช่น อ่า เป็นเป็นเนื้อหาบทที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งบทที่หนึ่งตอนที่สองมันก็จะรันตามนี้นะครับแล้วก็สมมุติว่านี่เราจะไปแบบทดสอบเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ตัวแบบทดสอบบอกให้อันนี้คือเมนูนำทางสองจุดนะครับ แต่ว่าครูเนี่ย นำนำลิงก์มาใส่ให้ตรงนี้เลยนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโอ้ตัวเบลเลอร์บล่าเลยนะครับเราจะคลิกตรงไหนก็ได้นะครับมันจะนำไปสู่จุดเดียวกัน อันนี้เป็นส่วนของแนะนำการใช้งานในส่วนของเวลาเข้าไปในการเรียนรู้หรือทำกิจกรรม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปกันนะครับ